รู้จักหลวงปู่เยอะไหมเยอะมากแต่ทำไมหลวงปู่ไม่ดังมาตั้งแต่ต้น อันนี้ทุกคนจะรู้ดีครับ พอท่านกำลังจะดังท่านก็หนีหนีเลยครับไม่ไม่ได้สนใจเสนาสนะเดิมพอไปอยู่อีกที่หนึ่งกำลังจะดังอีกแล้วคนรู้จักมากๆท่านก็หนีแต่ครั้งนี้พอท่านมาอยู่ที่สวนสงฆ์แกเปะแล้วท่านด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ย ท่านชราท่านไปไม่ได้ บารมีท่านก็เลย เต็มเติมเต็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 มขึ้นมาผมเชื่อแบบสนิทใจเลยว่าหลวงปู่ท่านมองเห็นอนาคตแล้วก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นแต่จริงๆแล้วหลวงปู่ท่านเป็นคนถ่อมตนมากนะฮะ สำหรับผมแล้วเนี่ย ต่อให้หลวงปู่ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเลยหลวงปู่เป็นแค่พระผู้เฒ่าธรรมดาไม่มีเดชมีฤทธิ์อะไรแต่สิ่งที่เราสามารถกราบหลวงปู่ได้อย่างสนิทใจแบบศิโรราบเลยก็คือหลวงปู่เป็นพระแท้พระแท้ที่สันโดษพระแท้ที่ไม่เอาอะไรเลยไม่สนสมณศักดิ์ไม่เรื่องมากไม่สนใจวัตถุทานไม่สนใจเรื่องของทางโลกได้อะไรมาท่านจะทานออกหมดให้ทุกคนแบบเสมอหน้ากันมีเงินเป็นพันล้านคนนี้จะเป็นยาจกท่านจะเมตตาทุกคนเสมอหน้ากันหมดต้นแบบแห่งความดีต้นแบบของความสันโดษต้นแบบของความมักน้อยและก็นี่ก็คือต้นแบบของพระที่เราจะหากราบได้ในเมืองไทยเนี่ยผมว่าน้อย